เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ โอ้โหทำเป็นนะ อนุรักษ์ ทุ่งมอสนะขึ้นมาทันทีเลยไอ้พวก3นิ้วนะ <laughs> นะครับแหม พอเขาเบี่ยงพอเบี่ยงประเด็นไปเรื่อยเปื่อยนะครับพอทัวร์ไปลงไอ้เจ้าของร้านไอ้ไม่ใช่เจ้าของร้านนะไอ้นั่นน่ะนะ แล้วก็เบี่ยงประเด็นไปโอ้ย พอทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ทุ่งหญ้ามอสโอ้ยไปนอนได้ยังไง พอชาวเน็ตแฉบอกว่าโอ้ยทุ่งหญ้ามอสอะใครๆก็ลงได้ใครๆก็ไปถ่ายรูปได้ก็เบี่ยงประเด็นไปอีกโอ้ยไปทำไมไปดูงานไปทำไม <laughs> เนี่ย นะ นะครับโอ้โหไอตอนที่ว่าเขาเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยนะไอตอนที่แบบว่าไอ้3นิ้วเนี่ยนะโอ้โหไปทำลายนะครับ นะ ตรงอนุสาวรีย์เนี่ยนะทำลายทุ่งดอกไม้ทุ่งอะไรเนี่ยโอ้ยเงียบเงียบกิ๊บ นะไอ้พวกดารานี่เงียบกิ๊บ นะ ตอนมาเผาบ้านเผาเมืองนะโอ้ยทำไปเลยทำไปเลย นะยังมีหน้ามาอีกนะครับ เนี่ยคนพวกเนี้ย ปรากฏชาวเน็ตก็ไปขุดไปแฉภาพมาบอกโอ้ยใครๆก็ไปนอนได้หรอกไอ้ทุ่งลาวานั่นเนี่ยทุ่งหญ้ามอสเนี่ย นะ ขนาดจัสตินบีเบอร์นี่ก็ยังไปเลย นะครับขนาดดารา คนไทยเนี่ยนะก็ยังไปถ่ายรูปกับทุ่งหญ้ามอสเลย ไอ้พวก3นิ้วไอ้พวกตรรกะประหลาด นะฮะอยู่ๆก็อยากจะอนุรักษ์อยู่ๆก็อยากจะแหม นะไอตอนทำที่เผาบ้านเผาเมืองนี่โอ้ยทำเลยทำไปเลย นะครับ โอ้โห แหมอยากจะเขกกะโหลกมันจริงๆฮะ <laughs> นะเนี่ยเขาเรียกว่า คนดีอ่ะนะครับทำอะไรก็ มันก็ดีไปหมดแหละ แต่พอไอ้คนทำชั่วเนี่ยนะมันทำอะไรมันก็ทำไม่ขึ้นหรอก นะ อยากจะอนุรักษ์หญ้ามอสขึ้นมาทันที นะครับต่อมแบบว่าต่อมอนุรักษ์ขึ้นมาทันทีอ่ะ นะ โอ้ยสำนักข่าวบางสำนักถึงขนาดไปบอกว่าโอ้ยแล้วอะไรนะประเทศไอร์แลนด์ไม่อยากจะให้คนเนี่ยนะครับไป ทำลายหญ้ามอสนะไม่อยากให้คนไปถ่ายรูปปรากฏโอ้โห ถ่ายกันเต็มเลยทั้ง อะไรนะกระเป๋าแบรนด์เนมเฮอร์เมสอะไรอย่างเงี้ย นะ ทุ่งหญ้ามันกว้างใหญ่มหาศาลนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่ตรงนั้น นะไปขุดประเด็นมาโอ้จ้องจะแซะจ้องจะอะไรเขา นะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างนะอันนี้ทางร้านเนี่ยนะครับก็เงียบๆไปนะ เห็นบอกว่าทางร้านนี่จะโดนสั่งปิดหรือสั่งอะไรด้วย ทำผิดกฎหมายนะครับ โอ้แล้วก็เรียกร้องความเท่าเทียมนะ แต่ว่าตัวเองนี่โอ้โห ส้มคลั่งกันเลยทีเดียว นะนี่แหละครับผลของการส้มคลั่งนะฮะ แบบเดียวกับไอ้ลุงเลยอะแบบเดียวกับไอ้ อะไรวะไอ้หัวหน้าคณะไอ้ทะลุกงทะลุแก๊สนั่นน่ะ นะแบบเดียวกันเลยมาแบบคลั่ง นะ คนคลั่งคนเพี้ยนนะครับไอ้พวก3นิ้วเนี่ย ไอ้พวกส้มเนี่ย นะฮะโอ้